ตำนาน Saint Seiya ตอนอาวน์ พาติต้าคุณแม่ของเปกาซัสเรื่องที่มาที่ไปของม้าบินเปกาซัสเนี่ยถ้าว่ากันตามตำนานกรีกโบราณม้าบินเปกาซัสเกิดขึ้นจากเลือดของนางเมดูซ่าปีศาจสาวที่มีผมเป็นงูซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนางเมดูซ่าก็เป็นหญิงสาวที่สวยมากนะครับสวยจนถึงขั้นเทพโพไซดอนตกหลุมรักเลยและทั้งสองก็ได้มีสัมพันธ์สวาทกันที่วิหารของเทพีอาเทนาและเมื่อเทพีอาเทนารู้เรื่องบัตรสีบัตรเถลิงนี้เข้าก็เลยสาปให้นางเมดูซ่ากลายเป็นปีศาจและคาดว่าการมีสัมพันธ์กับเทพโพไซดอนเนี่ยนั่นอาจทำให้เธอมีพลังของเทพเจ้าอยู่ในตัวเมื่อเมดูซ่าโดนผู้กล้าเพอร์เซอุสตัดคอเลือดของนางเมดูซ่าที่กระเด็นออกมาก็กำเนิดใหม่เป็นม้าบินเพกาซัสเพราะฉะนั้นจะเรียกว่าเพกาซัสเป็นลูกของเมดูซ่ากับเทพโพไซดอนก็ว่าได้นะครับแต่ในเรื่องราวของการ์ตูน Saint Seiya เนี่ยตัวละครเปกาซัสเซย่าตามเรื่องราวต้นฉบับมังงะเนี่ยเซย่าเป็นลูกของมหาเศรษฐีคิโดะมิซึมาสะผู้ที่รับทารกอาเทนามาเลี้ยงนั่นเองและดูเหมือนมหาเศรษฐีคิโดะเนี่ยจะเจ้าชู้ไม่เบานะถึงได้มีสัมพันธ์กับหญิงสาวทั่วโลกและมีลูกหลายคนจนเกิดเป็นพี่น้องต่างมารดาหลายคนทั้งชิริวเฮียวกะชุนอิคิแล้วก็เด็กอีกหลายคนที่ถูกมหาเศรษฐีคิโดะส่งไปฝึกให้เป็นเซนต์จริงๆเรื่องราวแบบนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้าง dark อยู่นะเรื่องราวของ Saint Seiya ในฉบับอนิเมะก็เลยถูกปรับบทใหม่ว่าพวกบรอนเซนเนี่ยไม่ใช่พี่น้องกันแต่เป็นเหล่าเด็กกำพร้าที่ถูกคัดเลือกมาต่างหากก็เป็นการแก้บทให้มหาเศรษฐีคิโดะดูดีขึ้นนะไม่ใช่มหาเศรษฐีที่ทิ้งไข่ไปทั่วแถมยังส่งลูกตัวเองไปเสี่ยงอันตรายในการฝึกให้เป็นเซนต์อีกดูแย่ไหมเพื่อนๆคิดว่าไงครับ ทีนี้มาดูที่มาที่ไปของเซนต์เปกาซัสแห่งยุค The Lost Canvas กันบ้างมันเริ่มจากการที่ว่าใครๆก็รู้กันว่าเซนต์เปกาซัสเนี่ยมีความสำคัญมากนะเพราะเซนต์เปกาซัสเป็นผู้อารักขาข้างกายเทพีอาเทนาที่มีพลังสังหารเทพเจ้าถือว่าเป็นตัวละครสำคัญในศึกเทพประยุทธ์ระหว่างเทพีอาเทนากับเทพฮาเดสในทุกยุคทุกสมัยและก่อนที่จะเริ่มสงครามในยุค The Lost Canvas เทพีอาเทนาก็มีความกังวลในการกำเนิดใหม่ของเซนต์เปกาซัสด้วยเหตุนี้เซนต์อารักขาของเทพีอาเทนาที่ชื่อว่าอัลพาทิต้าจึงขออาสาเป็นผู้ตั้งครรภ์เซนต์เปกาซัสคนใหม่ของยุคนี้ดวงวิญญาณของม้าบินเปกาซัสได้พุ่งผ่านท้องฟ้าเพื่อไปรอเกิดกับพาทิต้าที่อาศัยอยู่ที่ปราสาทของแพนโดรา และในตอนนั้นเองจอมมารเมฟิสโตเฟเลสโยมะก็ได้สังเกตเห็นดวงวิญญาณของเปกาซัสที่พุ่งผ่านไปเกิดนึกสนุกก็เลยคิดวางแผนบินตามวิญญาณของม้าบินไปแล้วโยมะก็กลายเป็นสามีของพาทิต้าในที่สุดผัวเมียคู่นี้ได้ตกลงกันว่าจะให้กำเนิดเซนต์เปกาซัสคนใหม่และเมื่อเขาเติบโตขึ้นก็จะแย่งชิงวิญญาณม้าบินมาครอบครองเพื่อที่จะใช้พลังนั้นเล่นงานเหล่าเทพแห่งโอลิมปัส และแล้วเด็กผู้มีดวงวิญญาณของม้าบินเปกาซัสก็ได้ถือกำเนิดขึ้นคุณแม่พาติต้าได้ตั้งชื่อเด็กคนนี้ว่าเทนมะในภาษาญี่ปุ่นอาจจะออกเสียงว่าเทมมะแปลว่าม้าบิน คือคุณแม่ก็รู้อยู่แล้วนะว่าในร่างของลูกชายเนี่ยมีวิญญาณของเปกาซัสสิงสถิตอยู่ และบ้านที่คุณแม่พาทิต้าอาศัยอยู่นี้ก็ดันมีร่างสถิตของเทพฮาเดสมาเกิดด้วยไอ้เจ้าจอมมารโยมะก็เลยสร้างสถานการณ์ให้ปั่นป่วนขึ้นไปอีกโดยการขโมยเด็กทารกร่างสถิตของเทพฮาเดสเอาไปปล่อยไว้ที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่บ้านของแพนโดราเมื่อเห็นว่าเด็กน้อยสมาชิกใหม่หายตัวไปก็เลยโทษพาทิต้าซึ่งตอนนั้นเธอก็ได้หายตัวออกไปจากบ้านแพนโดราส่งลูกสมุนทีมงานไปไล่ล่าสังหารพาทิต้าจนตายเทนมะกลายเป็นเด็กกำพร้าและได้มาอาศัยอยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่เดียวกับที่โยมะเอาร่างสถิตของฮาเดสมาทิ้งไว้ที่นี่เหตุการณ์ปั่นป่วนขึ้นไปอีกขั้นเมื่อเทพีอาเทนาเลือกที่จะมาจุติเป็นน้องสาวของร่างสถิตเทพฮาเดสเปกาซัสฮาเดสและอาเทนาจึงได้เติบโตขึ้นที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้นี่แหละคือที่มาที่ไปของเซนต์เปกาซัสแห่งยุค The Lost Canvas และเมื่อทั้งหมดเติบโตขึ้นเซนต์เปกาซัสกับเทพีอาเทนาร่วมกันบุกขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อจัดการกับเทพฮาเดสครอบครัวของเซนต์เปกาซัสก็ได้กลับมาพร้อมหน้ากันอีกครั้ง โยมะได้ใช้พลังของเขาหมุนเวลาย้อนกลับทำให้พาทิต้าฟื้นคืนชีพกลับคืนมาพาทิต้าที่ต่อหน้าโยมะก็แกล้งเล่นบทเป็นสเปกเตอร์ทำเป็นต้องการจะยึดพลังของเปกาซัสมาไว้ครอบครองแต่จริงๆแล้วพาทิต้าเป็นผู้รับใช้คนสนิทของเทพีอาเทนานะครับในอดีตที่เธอมาด่วนตายไปก่อนก็เลยไม่ได้ดูแลเทนมะเมื่อมีโอกาสฟื้นคืนชีพมาก็เลยต้องพยายามปลุกปั้นพลังของเปกาซัสให้ตื่นขึ้นโดยสมบูรณ์โดยแกล้งเป็นศัตรูหมายเอาชีวิตเทนมะแม่ลูกก็เลยต้องต่อสู้กันอย่างดุเดือดเทนมะสามารถเร่งพลังจนชุดคลอสเปกาซัสเปลี่ยนเป็นสีทองได้สำเร็จแต่มันกลับถูกคุณแม่ทำลายชุดคลอสสีทองจนกลายเป็นผุยผงแล้วคุณแม่ก็ได้กระชากวิญญาณม้าบินเปกาซัสออกจากร่างของเทนมะ ซึ่งคุณแม่เนี่ยก็พยายามเล่นบทตัวร้ายได้แบบสมจริงมากเลยนะและมันทำให้เทนมะฮึดสู้ถึงขีดสุดวิญญาณของม้าบินเปกาซัสได้หลอมรวมเข้ากับเศษซากของชุดคลอสเปกาซัสที่แตกสลายและถือกำเนิดใหม่เป็นเปกาซัสก็อดคลอสใช้พลังขั้นเทพเอาชนะคุณแม่ได้สำเร็จและนี่ก็ถือเป็นการเปิดตัวว่าที่เซนที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งเทพีอาธีนาเหล่าโกเซนของภาค The Lost Canvas เนี่ยอาจจะเก่งมากนะแต่ณตอนนี้พระเอกตัวจริงปรากฏตัวแล้วครับเพื่อนๆคิดว่าไงครับเทนมะก็อดคลอสจะเก่งกว่าเหล่าโกเซนสุดเทพของภาคนี้หรือเปล่าแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้ครับเอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนดูอนิเมะอ่านมังงะให้สนุกสวัสดีครับ